อรุณสวัสดิ์เช้าวันใหม่ค่ะ วันที่ ยี่สิบ กันยายน สองห้าหกห้า ค่ะ นาตาลีบ้านสวนนนท์นะคะ วันนี้ ก็จะจะพามาชม พืช พืชผักสวนครัว ในสวนนนท์เรานะคะ นี่ค่ะปลอดสารพิษไร้สารค่ะ ไม่ได้ฉีดยาเลยนะคะบ้านสวนนนท์สองของเราค่ะ เดินชมสวน เก็บผัก ปลอดสารพิษ มีพื้นที่ ออกกำลังกาย สุขภาพร่างกายแข็งแรง มาอยู่ด้วยกันนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ